สวัสดีครับผม สวัสดี FC Big Survey ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมา เป็น หลายอาทิตย์อยู่นะครับ วันนี้ผมมีเหรียญนี่นะครับ เหรียญไข่ปลา65นะครับ อันนี้เพิ่งได้มาใหม่ๆนะครับ เป็นรังชนวนนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เคยทำนะครับ เคยทำคลิปมาแล้วนะครับ นะสำหรับรุ่นนี้นะ แล้วก็เนื้อชนวนนะครับ เนื้อนี้ก็จัดสร้าง 500 ลังนะครับ แต่ว่าเป็นลังชนวน 200 นะครับ ลังชนวน 200 ลังนะครับ แล้วก็ ลังลุ้นอีก 300 นะครับ เป็น 500 ลังนะครับ สร้างไม่ได้เยอะนะครับ สร้างน้อยนะ เดี๋ยวมาดูนะ วันนี้ผมมีเหรียญ เดี๋ยวผมมี เป็นหลังเรียบนะครับ หลังเรียบยังไม่ได้ทำคลิปให้พี่ๆได้รับชมนะ ครับ หลังเรียบนะครับ นะครับอันนี้หลังเรียบนะครับ มีอยู่ นี่นะครับ เป็นหลังเรียบแบบเต็มองค์นะครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับ สำหรับ รุ่นนี้ก็จะมีเต็มองค์แล้วก็ครึ่งองค์นะ แต่ว่าครึ่งองค์นี่จะเป็นแบบว่าพิมพ์นิยมนะเหรียญสวยๆนะครับ เหรียญนี่ออกม่วงๆเลยนะครับผมนะ เหรียญนี่ครับว่า คล้ายๆเป็นเนื้อนวะนะครับคล้ายๆคล้ายๆเนื้อนวะเลยนะครับ แต่ว่าเป็นชนวนนะครับ นะออกม่วงๆแบบนี้เลยนะ เนี่ยสวยมากนะเหรียญนี้นะ จะมีแบบว่าออกเป็นม่วงๆแล้วก็ออกเป็นแบบสนิมนะครับ เป็นสีแบบเขาเรียกว่าสีน้ำทองนะครับ แต่ว่าสีทองทองสีน้ำทองนะผมไม่ค่อย เท่าไหร่นะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับแต่ผมชอบออกเป็นแบบนี้มากกว่านะครับ นี่ฮะแนวแบบว่า นี่นะครับสวยๆแบบนี้นะ นี่นะครับ ออกม่วงๆนะครับ ผมออกม่วงๆช้ำๆแบบนี้นะคล้ายๆเนื้อนวะนะครับ นะคล้ายๆเนื้อนวะแบบนี้นะ นี่นะแล้วก็ตอกชนวนตรงนี้นะหมาชนวนนะ แบบเต็มองค์นะครับนะนี่ฮะด้านหลังเป็นหลังเรียบนะฮะ นะรายการหลังเรียบนะครับ รุ่นสำหรับเหรียญนี้นะ จะมีหลังเรียบหลังแบบหลัง ยันเงานะครับ แล้วก็ หลังยันหลังพัดยศนะครับ ก็ว่ากันไปนะมี รายการนะครับให้สะสมนะ สำหรับรุ่นนี้นี่น่าสะสม เลขเรียงบ้างนะครับ เรียงสลับบ้างนะครับ ก็จะหายากนะครับเหรียญ สองหลักสามหลักนะครับ ก็ว่ากันไป ราคาก็ จะแพงขึ้นไปอีกนะครับเหรียญสวยนะครับโค้ดก็สวยนะครับ เลขโค้ดก็สวยเหรียญก็สวยแล้วก็ราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้ก็เอาให้มาชมนะครับ เพราะว่าเหรียญนี้น่าจะผมน่าจะเก็บนะครับผมน่าจะเอาใส่นะครับผมว่าผมจะเอา ใส่กรอบทองนะครับใส่กรอบทองแล้วก็ ขึ้นตอนและขึ้นบูชานะครับผม ใส่นะครับ ใส่บูชานะครับ คือว่า เป็นแบบเป็นองค์เป็นม่วงๆอย่างนี้สวยๆแบบนี้นะแล้วก็ รถหลังเป็นหลังเรียบทั้งสามด้วยนะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับของ เหรียญไข่ปลาลังมาชนวนนะครับ เป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ ไข่ปลาด้านรอบๆไข่ปลาก็จะเป็นอยู่100 เม็ดนะครับจะมีอยู่100 เม็ด เหรียญนะครับ ไข่ปลาที่ว่าอยู่ขอบเหรียญครับจะมีอยู่100 เม็ดพอดีนะ ลองไปนับดูได้นะทุกเหรียญจะมีอยู่100 เม็ดนะครับ เหรียญสวยๆแบบนี้นะ อยากจะให้ชมนานๆนะครับ นี่นะครับ มีหลายรายการให้สะสมนะสำหรับรุ่นนี้นะอนาคตนี่เป็นพระหลักแล้วก็พระที่ว่า ราคาแพงอีกหนึ่งรุ่นเลยนะ ราคานี่ราคาสูงแน่นอนนะเพราะว่าตอนนี้ นาวะนะครับนาวะต่อ9 รอบนี่ก็ ปาเอาไปเป็น 3-4 หมื่นนะไม่ต่ำกว่า 30,000นะครับ ราคาไม่ต่ำกว่า 30,000นะครับตอนนี้นะ นาวะต่อ9 รอบนะ แล้วก็จะมีชนวนต่อ9 รอบอีกนะ ราคาค่อนข้างสูงนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นรายการ อีกหนึ่งรายการอีกหนึ่งพิมพ์นะครับที่ น่าเก็บสะสมนะ จะเป็นบล็อกทองคำหรือไม่ใช่บล็อกทองคำก็ตามนะครับก็ น่าเก็บหมดนะครับเพราะว่าอนาคตนี้ เขาไม่เจาะจงเลยนะว่าจะเป็นบล็อกทองคำหรือไม่หรือบล็อกของธรรมดานะครับเพราะว่า บล็อกทองคำหรือบล็อกธรรมดานี่ก็หายากแล้วราคาแพงแน่นอนในอนาคตนะฮะ ฟันธงได้เลยนะรุ่นนี้นะเพราะว่า ไม่ต่างจากเสมา8รอบหรือว่า เจริญพรบนนะครับตอนนี้เจริญพรบนก็ราคาก็ขึ้นไปแพงสูงขึ้นไปอีกแล้วนะครับ ตามๆกันไปนะสูงตามกันไปนะผม เหรียญไข่ปลานี่ก็เป็นเอกลักษณ์นะครับ ปี35นะครับผมนะ อันนี้ก็เป็น เกิดนครสวรรค์นะครับเป็นเกิดนะครับเป็น คน แต่ว่าขออนุญาตหลวงพ่อจัดสร้างอีก เป็นวาระหนึ่งนะครับของหลวงพ่อนะ30 ปีนะครับผมนะครบรอบ30 ปีพอดีนะเหรียญไข่ปลานะครับเกิดนครสวรรค์ก็ขอจัดสร้างนะครับของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ของสุพรรณนะครับการันตีนะ PSPA นะครับนี่นะทีมงานนะครับ ทีมงานคุณป๋องนะครับ ตลับก็จะเป็นนี้นะ ชนวนนะครับรังชนวนก็ตลับจะเป็นสีน้ำเงินนะ ในตลับจะใสนะด้านนอกก็จะแบบนี้นะฝาตลับฝาของนะ เป็นเอกลักษณ์เลยนะ เหรียญไข่ปลา65นะ ด้านในก็เป็นกำมะหยี่นะครับสีน้ำเงินเข้มๆแบบนี้นะ ถ้าเป็นรังลุ้นธรรมดาก็จะเป็นกำมะหยี่สีแดงนะครับ ก็จะ น่าเก็บน่าสะสมทุกรายการนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ ก็บางเหรียญบางอันนี้ก็มีลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับผมนะเข้ามาชอบบูชาไปหลายเหรียญอยู่นะครับ มีหลายเหรียญให้บูชานะตอนนี้ก็มีมาอีกนะครับผมนะแต่ว่ายังไม่ได้มารีวิวนะเพราะว่า ผมกำลังเดินทางมานะครับ นี่ครับ สวยๆแบบนี้นะฮะ นะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำคลิปอีก เป็นอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับผมนะมี คือรุ่นนี้มีหลายพิมพ์นะครับแต่ว่าวันนี้ผมเอา หลังเรียบนะครับหลังเรียบเลขโค้ดตอง3มาให้ FC ช่วงนี้นะได้รับชมนะครับผม นะครับ ก็สำหรับที่นี้ก็ขอตัวลาไปที่นี้ก่อนนะครับใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับช่องนี้นะครับที่เซอร์เวย์นะ เนี่ยด้านหลังก็จะ แบบนี้เลยนะครับ PSPA นะครับ เกิดนครสวรรค์นะครับ นี่ครับของแท้นะ PSPA นะ เนี่ยรับรองเลยนะครับผม นี่ครับ หลวงพ่อพัฒน์นะวัดห้วยด้วนนะครับ PSPA รับรองนะการันตีแบบนี้นะครับไม่พลาดแน่นอนนะครับ อนาคตนะครับ